และในวันนี้เรามาพบกับเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ กันนะครับกำลังการผลิตในเครื่องรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ จะอยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมต่อวันนะครับ ซึ่งการผลิต หนึ่ง รอบนะครับจะมีน้ำแข็ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก้อนนะครับ หนึ่ง รอบใช้เวลาในการผลิต สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ส่วนถังเก็บนะครับสามารถเก็บได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะครับ ตีเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ ตัวนี้จะได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบแปด แก้วเลยนะครับ และในส่วนของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ตัวนี้เราจะได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ แก้วเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของแก้ว สามสิบสอง ออนซ์นะครับ แก้ว สามสิบสอง ออนซ์หรือแก้วโอ่งที่เรารู้จักกันนะครับ ตัวนี้เราจะได้ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ แก้วเลยนะครับ ซึ่งกำลังการผลิตเปรียบเทียบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะได้อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ จะได้อยู่ที่ สามสิบแปด แก้วเลยนะครับ รูปทรงของน้ำแข็งนะครับ เป็นรูปทรงขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาดสองคูณสองคูณสองเซนติเมตรนะครับ และในส่วนต่อมานะครับ ตัวเครื่องนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ขนาดความยาวนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เซนติเมตร และขนาดความสูงนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเลยนะครับ วัสดุเป็นสแตนเลสบวกเหล็กรมดำ ต่อมาในรูปแบบของการต่อน้ำนะครับ ต่อน้ำเข้านะครับ ตัวนี้จะมีอยู่หนึ่งระบบนะครับ ก็คือเป็นในระบบของเครื่องกรองน้ำนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำ ห้า ขั้นตอนนะครับ หรือเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สายตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้จะรองรับอยู่ที่ สาม หุ่นนะ จะต่างกันกับเครื่องพวก สี่สิบห้า เอฟ นะครับ หกสิบห้า เอส หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พวกนั้นจะเป็น สอง หุ่นนะครับ และแรงดันน้ำที่ดีนะครับ ควรอยู่ที่ สองถึงหก บาร์นะครับ ตัวนี้จะรองรับนะครับได้ถึง หก บาร์เลยนะครับ และการระบายน้ำตัวเครื่องนะครับ มีจุดระบายน้ำหรือสายระบายน้ำไว้ให้นะครับ ซึ่งน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับผม และต่อมานะครับเรามาอยู่ในโหมดของการใช้งานตัวเครื่องกันนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยการใช้งานไม่ได้ยากเลย ปุ่มที่แสดงอยู่ที่หน้าจอเครื่องมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มแรกเลยจะใช้งานควบคู่กันระหว่างปุ่ม Clean นะครับและปุ่ม Timer นะครับ ซึ่งปุ่ม Clean นะครับเราสามารถกดปุ่มค้างไว้ได้เลยนะครับ ห้า วินาที เครื่องก็สามารถสั่งให้ทำความสะอาดเครื่องได้อัตโนมัตินะครับ และต่อมาในปุ่มของ Timer เราสามารถตั้งเวลาเปิดหรือเวลาปิดได้เลยนะครับ และก็ถัดต่อมานะครับเป็นปุ่ม on หรือ off นะครับ ปุ่ม on off เนี่ยสามารถกดเพื่อที่จะสั่งการเครื่องให้เปิดหรือปิดได้นะครับ ต่อมาในส่วนของปุ่มบวกหรือลบนะครับ ซึ่งปุ่มบวกหรือลบเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ สอง วิธีนะ คือวิธีแรกนะครับเราสามารถตั้งเวลาเปิดหรือเวลาปิดได้เลยนะครับ วิธีที่ สอง เราสามารถปรับระดับความหนาความบางของน้ำแข็งได้ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง เก้า ระดับเลยนะครับ ซึ่งความหนาเราได้ถึง สี่ ระดับ ความบางเราได้ถึง สี่ ระดับนะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นนะครับ โรงงานจะให้อยู่ที่ระดับศูนย์นะครับผม แล้วก็การทำความสะอาดเครื่องการดูแลเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ แนะนำนะครับให้ล้างตะกรันนะครับทุกๆหนึ่งเดือนนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับจะมีปุ่มทำความสะอาดในตัวเลยนะครับให้เราผสมผงล้างตะกรันนะครับที่ทางร้านได้ขายนะครับก็คืออัตราส่วนหนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับตัวเครื่องนะครับจะใช้น้ำประมาณสี่ลิตรนะครับก็ให้คุณลูกค้านะครับใช้ผงล้างตะกรันสี่ซองนะครับผสมกับน้ำอุ่นนะครับอุณหภูมิ หกถึงแปดสิบ องศานะครับใส่ไปในตัวน้ำได้เลยนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไปในตัวถังพักได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นให้คุณลูกค้ากดปุ่มทำความสะอาดหรือปุ่มคลีนนะครับกดค้างไว้ห้าวินาทีนะครับเมื่อคุณลูกค้ากดปุ่มคลีนเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็จะทำความสะอาดระบบในตัวเองเลยนะครับแนะนำนะครับทุกๆอาทิตย์นะครับให้คุณลูกค้าล้างทำความสะอาดเครื่องภายนอกภายในโดยที่ให้ใช้ผ้านะครับหรือน้ำฉีดบล็อกล้างทำความสะอาดตัวถังเก็บนะครับเมื่อใช้งาน หกถึงสิบสอง เดือนใช่ไหมครับหน้างานของคุณลูกค้านะครับอาจจะมีคราบฝุ่นนะครับที่คอยเกาะสะสมเมื่อคุณลูกค้าใช้งานตัวเครื่องไปได้สักระยะหนึ่งนะครับผมก็จะแนะนำให้คุณลูกค้าใช้ตัวเครื่องเป่าแรงดันหรือไดโวนะครับที่เรารู้จักเป่าไปเลยครับ ตรงจุดที่ระบายความร้อนหรือคอยระบายนะครับให้คุณลูกค้าเป่าให้ตัวฝุ่นเนี่ยออกให้หมดเลยครับผมและในเครื่องรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ นะครับถามกันมาว่าเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหนนะซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันครอบคลุมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับร้านกาแฟนะครับหรือร้านคาเฟ่ไปจนถึงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ต่างๆเลยนะครับซึ่งเครื่องรุ่นนี้สามารถรองรับนะครับกำลังการผลิตได้ถึงขั้นที่ว่าผลิตหนึ่งครั้งถ้าคุณลูกค้าต้องการใช้น้ำแข็งนะครับวันละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย แก้วเนี่ยเครื่องตัวนี้รองรับเลยนะครับเพราะตัวเครื่องนะครับสามารถจุน้ำแข็งได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะครับซึ่งความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าหนึ่งเลยคุณลูกค้าไม่ต้องซื้อน้ำแข็งหรือกักตุนน้ำแข็งไว้นะครับบางเคสเนาะเขาต้องซื้อน้ำแข็งสมมุติเขาต้องการใช้น้ำแข็งวันละนะครับหนึ่งร้อยกิโลเขาต้องซื้อน้ำแข็งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลถึงสองร้อยเลยนะเพื่อที่จะกักตุนน้ำแข็งนะครับเก็บไว้นะครับใช้งานต่ออีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสามารถเปิดหรือปิดนะครับสามารถให้เครื่องเนี่ยเปิดใช้งานหรือปิดการใช้งานตอนไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลย และในส่วนของความคุ้มค่าข้อต่อมานะครับในส่วนของความสะอาดนะครับซึ่งความสะอาดเนี้ยเราสามารถรู้ที่มานะครับของน้ำแข็งที่เราผลิตนะครับถ้าคุณลูกค้าอยากให้น้ำแข็งสะอาดถึงขั้นที่ว่าใสกิ๊กเลยเราก็สามารถใช้งานกับเครื่องกรอง อาร์ โอ ได้เลยนะครับแต่เบื้องต้นก็ใช้งานกับเครื่องกรองห้าขั้นตอนปกติได้แล้วนะครับผมและในส่วนของประกันนะครับเครื่องตัวนี้จะมีประกันในส่วนของคอมเพรสเซอร์ให้ถึงสามปีเลยนะครับแล้วก็จะมีประกันในส่วนของการผิดพลาดจากโรงงานการผิดพลาดจากการผลิตให้หนึ่งปีเลยนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับไม่นับกรณีอุบัติเหตุนะครับหรือการใช้เครื่องนะครับการเสียหายระหว่างการใช้งานนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้เราจะไม่อยู่ในเงื่อนไขของประกันนะครับผมและในหัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อการดูแลบริการหลังการขายนะครับที่ทางร้านจะมีให้แก่คุณลูกค้าเลยเมื่อคุณลูกค้าซื้อเครื่องไปได้เจ็ดวันนะครับเครื่องเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับทางร้านสามารถเปลี่ยนเครื่องหรือรับผิดชอบในส่วนนี้ให้ทุกกรณีเลยนะครับและต่อมาถ้าเกิดคุณลูกค้าใช้งานไปได้สักระยะหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เครื่องคุณลูกค้ามีปัญหาขึ้นมานะครับแอดมินก็จะส่งทีมช่างนะครับไปบริการคุณลูกค้านะครับให้แก้ไขปัญหาที่หน้างานเลยนะครับแล้วก็เมื่อคุณลูกค้านะครับใช้เครื่องไปได้สักระยะหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เครื่องเกิดเสียหายขึ้นมานะครับเลยเวลาประกันไปแล้วทางร้านนะครับทางร้าน ก็ไม่ได้ทิ้งคุณลูกค้านะครับทางร้านมีศูนย์ซ่อมนะครับแล้วก็มีอะไหล่ที่ตรงรุ่นนะครับไว้คอยรองรับคุณลูกค้านะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเครื่องรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ นะครับเกิดความเสียหายใช่ไหมคุณลูกค้าไม่ต้องยกทั้งเครื่องมานะครับคุณลูกค้าแค่ยกในส่วนเนี้ยนะครับแล้วก็แพ็คใส่กล่องมา แล้วก็ส่งในส่วนของ Lalamove นะครับหรือระบบขนส่งอะไรก็ได้นะครับ ส่งมาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวทางร้านนะครับ จะมีทีมช่างนะครับที่คอยซ่อมแล้วก็คอยดูความเสียหายในส่วนนี้ให้คุณลูกค้าเองนะครับผม และสำหรับใครที่สนใจเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ นะครับก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Line Official Fanpage หรือจะเป็นในส่วนของ Shopee Lazada ทางร้านก็มีจุดบริการในส่วนนี้ไว้คอยรองรับคุณลูกค้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ให้ข้อมูลในส่วนของเครื่องรุ่นนี้เพียงพอแล้วแอดมินก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ